ใกล้ถึงวันจะแต่งงาน ฝรั่งกลับหายเงียบ เรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้านะคะ ที่ผู้หญิงไทยคนหนึ่ง อายุ 40 ปี ได้ทำความรู้จักกับฝรั่งอายุ 70 ปี ซึ่งก็ห่างกัน 30 ปีเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าฝรั่งคนนี้เขาก็ไม่ได้แลดูเหมือนผู้ชายอายุ 70 เขาแลดูดี แล้วก็คือรับผิดชอบดีอะไรดี เขาได้มาหาที่ประเทศไทย คือทำความรู้จักกันตั้งแต่ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะอายุจะ 70 และก่อนที่น้องเขาจะอายุ 40 คือทำความรู้จักกันมาแล้ว 5 ปี น้องเขาถึงได้ตัดสินใจว่าจะแต่งงานกัน เพราะว่าเข้ากันได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอบอ้อมอารี เรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ย คือผู้ชายคนนี้ perfect ทุกอย่าง ก็เดินเรื่องที่ คือน้องเขาเคยไปเยี่ยมฝรั่งคนนี้แล้วที่บ้าน ฝรั่งก็ดูแลดีเอาใจดี เข้าใจคนไทยว่าคนไทยจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ในขณะที่น้องเขาไปเยี่ยมเยือนอันเนี้ย เธอจะต้องทิ้งเงินไว้ให้พ่อแม่เธอไหม เธอต้องทิ้งเงินให้ลูกเธอไหม เธอจะต้องอันนั้นอันนี้ไหม คือเป็นคนที่ถ้าพูดในสำหรับเรานะ เราว่าคิดว่าเท่าที่น้องเขาเล่ามาผู้ชายคนนี้ perfect สุดๆ เพราะจะหาฝรั่งที่ perfect แบบนี้มันก็หายาก ที่ว่านึกถึงค่าใช้จ่ายของทุกๆคน หลังจากมาเยี่ยมเยียนเนี่ย พอมาเยี่ยมเยียนเสร็จแล้ว เวลาน้องเขาจะกลับประเทศไทยเนี่ย เขาก็จะซื้อของฝากคนนู้นฝากคนนี้ฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้า แล้วเวลาที่เขาไปประเทศไทย ของฝากติดไม้ติดมือครอบครัวเรามิเคยขาด แล้วไปประเทศไทยมันเวลาไปหาลูกหาเต้าเราไปต่างจังหวัดไปหาพ่อหาแม่เรา ก็จะให้เงินติดกระเป๋าพ่อแม่เรา คือเป็นคนที่เข้าใจชีวิตคนไทย ว่าคนไทยเนี่ยไม่มีฐานะที่ว่า คือเขาไม่ได้ฐานะดีอะไรมากมาย คือเวลาไปเยี่ยมไปหาก็ซื้อของไปฝากให้เงินให้ทอง คือเขาโอเคทุกอย่าง แล้วก็จิตใจอบอ้อมอารี 5 ปีที่ใช้ชีวิต ที่ว่าติดต่อกันแล้วก็ไปเยี่ยมไปหากันเนี่ย ก็ไม่เคยทะเลาะกันเลย น้องเขาก็เลยคิดว่าจะเลือกฝรั่งคนนี้แหละ ฝรั่งก็ถามว่า เธอจะแต่งงานกับฉันได้หรือยัง ถ้าเธอจะแต่งงานกับฉัน ฉันจะได้เดินเรื่องสักที เพราะว่าเราก็รู้จักกันมา 5 ปีแล้ว ฉันก็รักเธอมาก แล้วฉันก็ดูเธอว่าเธอก็รักฉันเช่นกัน เขาก็เลยถามน้องคนนี้ว่า เธอพร้อมจะแต่งงานกับฉันไหม ถ้าเธอพร้อมฉันจะได้เดินเรื่อง เราจะได้อยู่ด้วยกันสักที ฉันจะได้ไม่ต้องเดินทางไปเดินทางมา เพราะว่าอายุฉันก็มากขึ้นทุกวัน น้องก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงาน ก็ในขณะที่ตัดสินใจแต่งงานเนี่ย มันก็ต้องทำวีซ่าทำอะไร คือต้องไปเรียนภาษาอะไรเนี่ย คือฝรั่ง support ทุกอย่าง คือโอเคหมด คราวนี้ถึงวันที่ ที่จะต้องเดินทางแล้ว คือวีซ่าได้แล้วอะไรแล้ว ก็โทรไปหาผู้ชาย ในเมื่อโทรไปหาผู้ชายน่ะ ผู้ชายก็ไม่รับสาย ไม่รับสายเลย ติดต่อเท่าไรก็ติดต่อไม่ได้ คือได้วีซ่าแล้ว แล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่าเขาติดต่อไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ต่อมาได้ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็มีข้อความมาจากเพื่อนของเขา ซึ่งตอนที่น้องเขาไปที่ประเทศนั้นเนี่ย ก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้เช่นกัน ผู้ชายคนนี้เขาก็แจ้งข่าวร้ายมาว่า ผู้ชายคนนี้ได้จากไปแล้ว ด้วยอุบัติเหตุ ไม่ได้อุบัติเหตุนะ เป็นโรคที่เขาเป็นแล้วเหมือนกับกะทันหันน่ะ จากไปกะทันหัน เหมือนหัวใจวายเกิดจากโรคที่เขาเป็นอยู่ด้วยอะไรด้วย น้องเขาก็เสียใจมาก ไม่คิดว่าชีวิตตัวเองผ่านมาถึงตรงนี้แล้ว คิดเสียดายที่ว่าเราไม่น่าตัดสินใจช้าเลย แทนที่เราจะได้ไปดูแลเขา ในขณะที่เขาเจ็บป่วย เขาไม่เคยบอกว่าฉันป่วยนะ เขาไม่เคยบอกฉันเจ็บตรงนั้น ฉันมีปัญหาตรงนี้ ทุกครั้งที่โทรมาจะถามอยู่เสมอ เธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เธอมีปัญหาอะไรไหม ถ้าอะไรที่ฉันพอจะช่วยเธอได้ก็ขอให้บอกฉัน คือพูดแบบนี้มาตลอด แต่เราเนี่ยไม่เคยถามเขาเลย น้องเขาบอกหนูเสียใจมากพี่ หนูผิดเอง หนูไม่เคยถามเขาเลยว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรไหม หรืออะไรยังไง ไม่เคยถามเลย ตอนไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ตอนที่ไปเยี่ยมเยียนเขา หนูก็ไม่เคยถามเขาเลย เพราะหนูก็เห็นเขาแข็งแรงดี ไม่เคยถาม ไม่เคยนึกว่า เออ เขาอายุ 70 แล้วเนาะ เขาอาจจะมีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหม อะไรเงี้ย ไม่เคยถามเลย คราวนี้พอเขาจากไป มานั่งนึกถึงความดีของเขา ทั้งครอบครัวหนู ทั้งพ่อแม่หนู และทั้งตัวหนูเอง นึกถึงความดีที่เขามี นึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำให้ หนูไม่คิดเลยว่าวาสนาหนูจะได้แค่นี้จริงๆ อันนี้พี่จะบอกให้นะหนู จริงๆ อายุมันก็ห่างกันมาก จริงๆ แล้วอะ ถ้าเราจะแต่งงานกับฝรั่ง อันเนี้ยเราก็ต้องคิด เพราะว่าฝรั่งเนี่ย พอเข้าวัย โอ้โฮ 50 กว่า 60 เนี่ย มันเริ่มมีโรคหลายๆ โรคเข้ามา ฝรั่งจะเป็นกันส่วนมากที่ว่าจะมีโรคประจำตัวของตัวเอง แต่บางครั้งอะฝรั่งเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง บางคนเขาก็ไม่ไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังว่า ฉันมีโรคประจำตัวอันนั้น อันนี้ อันนี้ อันนั้น บางคนเขาก็ไม่เล่าให้ฟัง นอกจากว่าเราเป็นภรรยาเขา เราจะถามเขาว่า เธอมีโรคประจำตัวอะไรไหม แล้วมาใช้ชีวิตอยู่กับเขา สังเกตว่าเขากินยาอะไรบ้าง นี่คือยาอะไร นี่คือการสอบถามกันขั้นพื้นฐาน การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน คราวเนี้ยตอนเนี้ยคือทำเรื่องแต่งงานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไป เพราะว่าฝรั่งคนนี้เขาจากไปแล้ว อันนี้งานศพ ก็ไม่ได้ไป ถามว่าอยากไปไหมอยากไป แต่ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะไปไหนไปพักที่ไหนไปอะไรยังไง เอาอย่างนี้หนู หนูก็ไปทำบุญที่บ้านเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปประเทศเขาหรอก หนูจะเอาเงินที่เขาเคยให้หนูเนี่ย รวบรวมเพื่อจะไปประเทศเขาไปงานศพเขา หนูเราจะรู้ไหมใครเป็นคนจัดงานศพเขาเนี่ย ใครญาติเขาคนไหน หรือเขามีลูกมีเต้าหรือคนไหน แล้วเขาจะอยากให้เราไปในงานนั้นไหม แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนพักที่ไหน เราอันนี้เรื่องนี้ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องคิดว่าอยากไปงานเขาไม่ต้องคิด เลิกคิดไปเลยทำบุญที่บ้านเราลูก หนูก็ทำบุญที่บ้านเรา อุทิศส่วนกุศลที่บ้านเรา นึกถึงเขาเราก็ไปทำบุญที่บ้านเรา ก็เท่านั้นเอง ถามว่า ใจดำไหมที่ว่าเราไม่ไปงานศพเขา มันไม่ใจดำหรอกธรรมดาฝรั่งเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ได้เชิญหรือว่า เป็นคนรู้จัก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนรู้จักกันจริงๆ อย่างพี่เนี่ย เพื่อนสามีพี่เนี่ยเขาจากไป เขาเชิญพี่และสามีไปงาน แต่ว่าข้างบ้านเนี่ย เขาไม่ได้เชิญ เราก็ไปถามข้างบ้าน เอ้าเธอไม่ไปเหรอ เขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าไปไม่ได้หรอกเธอ เขาไม่ได้เชิญฉัน ต่างประเทศนะเขาจะเป็นเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าเรารู้ข่าวว่าเขาจากไป เราจะไปงานเขาง่ายๆ เราไม่ได้รู้หมายกำหนดการเขาว่าเขาจะตั้งจัดงานเมื่อไรอะไรเมื่อไร เพื่อนเขาแค่เขียนมาบอกว่าเขาจากไปแล้ว ก็เท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งที่หนูทำได้ คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาที่บ้านเรา แต่แล้วก็ถ้าหนูอยากจะเดินสายฝอต่อ ก็อย่าหาอายุที่มันเยอะเกินไป เพราะว่าแต่ละคนบางคนฝรั่งบางคนมีอายุยืนยาว 80-90 ใช่ แต่บางคนก็ไม่ใช่ไง มันอยู่ที่โรคที่เขาเป็น เพราะว่าอาหารการกินของเขามันก็ไม่เหมือนบ้านเรา ร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนบ้านเรา เขาทำงานหนักมาเขาอาจจะมีความเครียดสะสมมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน นั่นเป็นชีวิตที่เขาใช้ชีวิตประจำวันของเขา เราอายุแค่ 40 เราจะไปแต่งงานกับผู้ชายอายุ 70 เรื่องแบบนี้มันก็สามารถเกิดได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้านี่ยังดีที่หนูยังไม่ได้แต่งงานกับเขา ถ้าหนู ไปถึงที่นั่นยังไม่ทันได้แต่งงาน แล้วเขาจากไป หนูก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม หนูก็ต้องกลับมาประเทศไทยเหมือนเดิม ถามว่าหนูจะมีสิทธิ์ได้อะไรของเขาไหม หนูไม่มีสิทธิ์จะได้อะไรของเขา ต่อให้หนูทำเรื่องแต่งงาน แต่ยังไม่ได้แต่ง ต่อให้หนูทำเรื่องแต่งงาน ต่อให้หนูบินไปถึงที่นั่น แต่แต่งงานยังไม่เสร็จ ก็ยังไม่ได้แต่ง ฉะนั้น คำว่าทำเรื่องแต่งงานไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงใดๆทั้งสิ้นในชีวิตของฝรั่งคนนั้น ไม่ว่าจะเป็น งาน ขาวดำที่เขาต้องจัดขึ้น เราก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เราเป็นแค่คนอื่น ฉะนั้นคนที่จะจัดงานให้เขาอาจจะเป็นลูกเขาอาจจะเป็นญาติเขา ซึ่งเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เงินในบัญชีเขาอะไรเขา เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เรายังเป็นคนนอกอยู่ เท่านั้น ฉะนั้นเรื่องนี้ ก็มาแชร์ น้องเขาก็อยากมาแชร์ให้หลาย ๆ คนฟังว่าที่เขาอะมีแฟน แฟนดีอายุเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เสี่ยงอะ แล้วมันเป็นเรื่องโชคร้ายที่น้องเขาเจอเรื่องนี้ ก็อยากจะแชร์ให้สาวไทยหลาย ๆ คนที่มีความรักกับฝรั่งสูงวัยอายุเยอะว่าเขารักเรา เรารักเขา เขาใจดีกับเราฝรั่งสูงวัยบางคนน่ะเขาจะใจดีมากๆ เขาจะใจดีมากๆ เขาอยู่ในช่วงชีวิตสงบสุขแล้วไงทุกคน เขาจะใจดีมากๆกับสาวไทย คือบางคนน่ะอยากมีคนมาอยู่ด้วย อยากมีเพื่อนแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขานิสัยดี แต่บางฝรั่งบางคนที่สูงวัยบางคนก็นิสัยไม่ดีนะ อยากเอามาบำเรอตัวเองก็มี ฉะนั้นมันก็มีฝรั่งหลายแบบ อย่างของน้องเขาเนี่ยเจอฝรั่งดี แต่โชคร้ายที่ว่ายังไม่ทันได้แต่งงานกันแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็พี่ก็แสดงความเสียใจด้วย ถามพี่ว่าถ้าเป็นพี่พี่จะทำอย่างไร พี่ไม่ทำอย่างไรค่ะ พี่ก็จะทำบุญอยู่ที่บ้านเรา พี่จะไม่เดินทางมาที่ประเทศเขา เพราะว่าไม่รู้จะเดินทางมาหาใคร น้องคิดว่าห้องที่เขาอยู่อะ ตอนนี้เขาจากไปแล้ว น้องคิดว่าน้องจะเข้าไปได้เหรอคะ น้องเข้าไปไม่ได้ค่ะ น้องเข้าไปไม่ได้ ต่อให้เราเคยมาที่นั่นก็จริง เขาจากไปเมื่อเจ้าของห้องจากไป เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปที่นั่น ต่อให้เราอยู่ในประเทศนั้น เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขา สมมติว่าเราเป็นแฟนเขา สมมุติว่าเป็นแค่เป็นแฟนเนี่ย แล้วแฟนจากไป ไม่ได้แต่งงานนะ แฟนจากไป แล้วอยากจะเข้าไปในห้องเขาอะไรเขา เข้าไม่ได้ค่ะ ผิดกฎหมาย ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดอยู่บ้านเราทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เขา นึกถึงสิ่งดีๆของเขาที่เขาเคยทำให้เรา แล้วก็จำเป็นบทเรียน ครั้งหน้าเราก็อย่าหาฝรั่งที่อายุเยอะเกินไป ที่มีผลสุ่มเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราเสี่ยง แต่งงาน เราคิดจะแต่งงานกับคนที่ห่างกัน 30 ปี 40 ปีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เสี่ยงพอสมควร ว่าชีวิตคู่เขาหาคนดูแล แต่เราอะหาคู่ ฉะนั้นคำว่าหาคู่ของเราอะมันจะไปรอดไหม ในเมื่อเขาอายุเยอะขนาดนี้ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาจากไปกระทันหัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้วางแผนกันไว้ก่อน ฉะนั้นเราก็ไม่รู้ตัว เขาก็ไม่รู้ตัว มันก็ถือว่าเป็นการที่เสี่ยงพอสมควรสำหรับการที่จะแต่งงานกับฝรั่งรุ่นนี้ และเรายังอยู่ในวัยนี้ หาใหม่ เอาดูที่มันสมน้ำสมเนื้อกับเรา อย่าเอาที่อายุเยอะเกิน ถ้าเราโชคดีได้ฝรั่งที่อายุเยอะ แล้วเขามีชีวิตยืนยาวก็โชคดีไป แต่สำหรับคนที่เจอฝรั่งที่อายุเยอะแล้วเจอเหตุการณ์เหมือนน้องเขาเนี่ย มันก็จะเสียเวลาเปล่าเนาะ ก็ได้นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เขามอบให้เท่านั้นเอง วันนี้ก็แค่นี้เนาะ ขอแสดงความเสียใจด้วย ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ น้องเขารักกันแล้วก็แค่จะไปแต่งงานที่นั่นแต่ยังไม่ทันได้แต่ง อยากจะไปงานขาวดำเขา อยากจะไปหาเขา คือครั้งสุดท้ายก็พี่ก็ขอแนะนำว่าอย่าไปค่ะ อยู่บ้านเราทำบุญเท่านั้นพอเนาะ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาฟังทุกๆคน ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดเป็นดูช่องพี่ด้วยอะไรประมาณนี้ พี่ก็ขอบคุณมากเนาะ บางทีกดติดตาม เออใช่ กดติดตาม บางทีภาษาไทยพี่ก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect บางคำ คุยไปคุยมาบางคำมันนึกไม่ออก ก็ขอโทษด้วย ขอโทษทุกๆคน และขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังนะคะ